โอ้โหขี้รัวๆเลยอะ เอาแล้วไงตัวบั๊กวงการเกม
Every time I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Super Master แปดสิบเจ็ด ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ Thailand นะครับผมทุกคนแล้วในวันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็น Ranger ตัวนี้นะก็เป็นทางด้านไอแห่งโคลโบโอเวอร์รอดนะผมทุกคนก็คือ Ranger ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Ranger ที่ทางบ้านเนี่ยทักแชทเพจมาจนแชทเพจผมเนี่ยแทบจะแตกเลยก็ว่าได้นะก็คือขอให้ผมรีวิว Ranger ตัวนี้ทีนะเพราะ Ranger ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหล่อเท่และความสามารถค่อนข้างโคตรโหดเลยก็ว่าได้นะแล้ว Ranger ตัวนี้ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคือมันเป็น Ranger ที่สามารถเล่นติด meta ได้ในระยะยาวแน่นอนนะผมทุกคนคือมันโหดจริงๆเดี๋ยวเราไปดูกันที่ความสามารถของ Ranger ตัวนี้เลยละกันนะครับผมทุกคนก็คือความสามารถแรกเนี่ยเป็นการยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูถึงสี่วินะและยังยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูและยังสร้างความเสียหายถึง สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงไปในพื้นที่ด้วยนะครับผมทุกคนความสามารถแรกเนี่ยก็เป็นความสามารถที่เป็นยอดฮิตนะก็คือการยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูนะและความสามารถต่อไปของมันนะผมทุกคนก็เป็นการสร้าง barrier ในพื้นที่สี่วินะและยังยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกด้วยนะผมทุกคนถึงสี่วิและยังเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกคนก็คือจะช่วยคุมโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะแล้วยังทำให้เราเนี่ยสามารถจ่าย skill ได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมทุกคนและความสามารถต่อไปของมันเนี่ยก็เป็นการชะงักเมื่อออกปฏิบัติการนะผมทุกคนถ้าเกิดเราเรียก Ranger ตัวนี้ออกมาใช่ไหมมันก็จะสามารถทำให้ Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยชะงักทั้งทีมเลยนะผมทุกคนถ้าเกิดเป็น Ranger สายพลังนะเดี๋ยวผมเนี่ยขอไปทำการเช็คของในด่านก่อนเลยละกันนะผมทุกคนเพื่อดูความสามารถของมันดูระยะ skill ของมันแล้วก็ความหล่อเท่ของ skill ของมันนะผมทุกคนด่านแรกที่ผมจะเอาไปเช็คของเนี่ยเป็นด่าน สี่ร้อยหก นะเดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันว่า Ranger ตัวนี้จะสามารถโชว์ฟอร์มแบบจี๊ดจ๊าดให้กับทางบ้านได้ดูหรือเปล่านะโอ้โหโคตรเท่ skill โคตรอลังการโอ้โห สุดว่ะ Ranger ตัวนี้แม่งทั้งเท่ทั้งโหดนะผมทุกคนคือความสามารถแม่งอย่างเกรียนเลยเดี๋ยวเรามารอดูระยะ skill ของมันเลยละกันนะว่ามันจ่าย skill ไกลขนาดไหนนะผมทุกคนโอเคบอสด่านนี้คงไม่ใช่คู่มือของเราเดี๋ยวผมเนี่ยนะขอเอาไปทำการเช็คของใน พี วี พี เลยละกันนะผมทุกคนก็คือในตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการจัดทีมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็คือ ไอ ดี เนตรนารีหมู่ห้าตัวร้ายของ KORNSUS เนี่ยได้ทำการ draft Ranger มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยทำการใส่ Ranger สายพลังไปทั้งหมดสี่ตัวในตอนนี้นะอ่ะก็บอกเลยว่าสี่ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Ranger collabo ที่ผมคิดว่าแม่งน่าจะตึงมากๆนะสำหรับทางด้านสายพลังเดี๋ยวเราก็ทำการเช็คของเลยละกันนะว่าในตอนนี้เนี่ยเราจะสามารถต่อกรกับ Ranger สี่ตัวนี้พร้อมกันได้หรือเปล่านะตอนนี้ผมขอทำการหาตัวช่วยด้วยละกันนะผมทำการเอาโคนี่รถถังไปยืนให้กับ Ranger ตัวนี้นะครับผมทุกคนเพื่อซื้อระยะพื้นที่ในการจ่าย skill ให้กับ Ranger ตัวนี้เดี๋ยวเรามารอชมเลยละกันนะว่าเราเนี่ยจะสามารถต่อกรกับ Ranger ตัวโหดพวกนี้ได้หรือเปล่านะผมทุกคนอ่าตอนนี้ความสามารถโอ้โห เฮ้ยมันเกรียนอยู่นะมันมัน stun ทีเดียว Ranger สายพลังโอ้โหติดดีด้วยโคตรติดโคตรดีอ่ะแล้วในตอนนี้ถ้าถามว่า Ranger อึดไหมดูเองละกันนะผมทุกคนผมมีความรู้สึกมันตายยากมากๆแล้วไอ้ใครตีคีวะ มันคีจากตัวอะไรวะเฮ้ยหรือว่าจะบอกนะว่า Ranger ตัวนี้โจมตี critical ได้อะ ถ้ามันโจมตี critical ได้นี่คือมัน bug เหมือนเอมิเลียเลยนะผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเรารอดูก่อนเฮ้ยใครตีคีวะ โคนี่รถถังเหรอเอ้ยผมว่าน่าจะมันนั่นแหละคือ Ranger ตัวนี้ผมเดาว่ามันน่าจะสามารถโจมตีติด critical ได้นะ เฮ้ยผมว่าใช่ว่ะตีติดคีนะเนี่ยมันตีติดคี อุ้ยผมตกใจเหมือนกันนะผมทุกคนเพราะว่าโคนี่รถถังเราเนี่ยมันเป็น Ranger มันคีไม่ได้อยู่แล้วนะผมทุกโอ้โหคีรัวๆเลยอะ เอาแล้วไงตัว bug วงการเกมโหดเหมือนเอมิเลียตอนมาใหม่ๆแต่ว่าผมว่าแม่งโหดกว่าด้วยนะผมทุกคนเฮ้ย ใช่แม่งโคตรสุดอะ Ranger แม่งอย่างเวอร์ตัวนี้คือแบบ ให้ร้อยกะโหลกเลยอะ ผมว่าแม่งติด meta ยาวอะผมบอกเลยนะ Ranger ตัวนี้นะแม่งโกงดูดิเฮ้ยขี้รัวๆเลยอะ สุดจัดนะผมทุกคน คือจ่าย skill ผมตอนนี้ผมยังไม่สังเกตเห็น skill ของมันเลยนะว่า skill มันเนี่ยเวลาที่มันจ่ายเนี่ยระยะมันลึกหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นยังไงบ้างนะผมทุกคนแต่ตอนนี้ผมสังเกตเห็นแล้วแม่งไอ้เหี้ยแม่งขี้ได้อย่างสุด โอ้โหขี้จบแล้ววงการเกม Ranger ตัวนี้แม่งโกงจนแบบผมเนี่ยอยากให้ทางบ้านขายไต <laughs> มาเปิดล่ามันอยู่ในการครอบครองเลยก็ว่าได้นะผมทุกคนเฮ้ยมันสุดมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการ draft Ranger ใส่ทีมเต็มเพื่อไปหวดคนใน พี วี พี เลยละกันนะแล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการจัดทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยขอทำการเปิดค่าพลังให้กับทางบ้านได้ดูก่อนเลยเมื่อกี้นี้ผมลืมเปิดนะคือ พลังโจมตีแม่งล่อไปสองล้านสองแสนในร่าง Hyper Max ถ้าเป็นร่างเก้าดาว Max จะขนาดไหนผมเนี่ยมือเสยผมทิ้งเลยโชคดีเหลือเกินที่เปิดได้มันอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูเลยละกันนะผมทุกคนระยะโจมตีสามร้อยสิบห้าโอ้โหแร่ธาตุ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะผมทุกคนคือแบบโอเคทุกอย่างอะ Ranger ตัวนี้นะคือมันเป็นสามประสานนะระหว่างตัวบัคเลมเอมิเลียแล้วก็ไอนะผมทุกคนผมบอกเลยว่าสามจตุรเทพตัวโคตรพ่อโคตรแม่ meta นะผมทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปทำการเช็คของในโหมด พี วี พี เลยละกันนะว่ามันจะสามารถโชว์ฟอร์มเทพออกมาได้หรือเปล่านะผมทุกคนอ่ะทีมแรกที่เราต้องเจอเนี่ยก็เป็นทางด้านเลเวล Legend ยี่สิบเก้านะผมทุกคนอ่ะ Ranger ของเขาเนี่ย น่าเช็คของจัดเลยเดี๋ยวเจอเรานะผมทุกคนจังหวะนี้ไอไอเนี่ยระยะโจมตีมันสวยด้วยนะผมทุกคนคือมันมี Ranger หลายตัวในตอนนี้นะจ่าย skill มาไม่ค่อยถึงมันนะทำให้โอกาสการตายในสนามในสมรภูมิจริงเนี่ยมันน้อยเหลือเกินนะผมทุกคนแล้วเกียร์เนี่ยหาง่ายด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราก็ทำการเช็คของเลยละกันว่าในเกมเกมนี้ไอไอเนี่ยจะสามารถโชว์ผลงานขั้นเทพออกมาได้หรือเปล่านะผมทุกคนคือ skill ของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้อลังการมากนะสำหรับทางด้านแบบเวลาที่มันปล่อยพลังไปโดนฝั่งศัตรูอาจจะไม่ได้อลังการแต่ว่า skill buff ของมันเนี่ยค่อนข้างหล่อเท่เลยนะผมทุกคนคือมันเป็นเหมือน เหมือนเวทมนต์วงใหญ่ๆเลยนะอ่ะตัวนี้เกิดมาเพื่อแก้ทางเอมิเลียแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมทุกคนสำหรับใครที่ประสบปัญหาแบบว่าเจอเอมิเลียฝั่งตรงข้ามเหลือหนึ่งกองทัพแล้วกินกันไม่ลงสักทีเนี่ยคือเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยแม่งตอบโจทย์จัดเลยนะผมทุกคนโอเคเราได้ยัดเยียดความพ่ายแพ้กับทางด้านเลเวล Legend ยี่สิบเก้าภายในระยะวาเอ้ยภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะผมทุกคนลิ้นกูไปหมดแล้วจังหวะนี้ตัวแม่งโหดเกินอ่ะโอเคผมทุกคนทีมต่อไปที่เราต้องเจอก็เป็นทางด้านเลเวล Legend ห้าสิบเก้านะครับผมทุกคนอ่ะทีมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เราต้องระมัดระวังเรื่องการโดนเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะผมทุกคนแต่ว่าส่วนตัวคือผมไม่ได้หวั่นอยู่แล้วนะเขาจะเพิ่มไปก็เท่านั้นนะผมทุกคนแต่สุดท้ายเนี่ยเรนเจอร์เราก็จะสามารถเก็บเรนเจอร์ทีมเขาได้หมดทีมแบบไม่ยากเย็นนะเพราะว่าเรนเจอร์ทีมเราในตอนนี้แบบผมมีความรู้สึกว่าแม่ง meta จ๋าเลยนะเดี๋ยวเราก็รอดูเลยแล้วกันว่าเกมนี้ทางด้านไอ้จอมเวทไอเนี่ยมันจะสามารถโชว์พลังได้หรือเปล่านะผมทุกคนตอนนี้นะเรนเจอร์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มมีโออย่าเรียกว่าเริ่มมีอาการตายเลยเรียกได้ว่าตายแทบจะหมดกองทัพแล้วนะผมทุกคนเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งกระหย่อมเท่านั้นนะแล้วอีกแป๊บเดียวเนี่ยเราก็น่าจะยัดเยียดความพ่ายแพ้กับทางด้านเลเวล Legend ห้าสิบเก้าได้นะครับผมทุกคนเกมนี้โอเคเลย ผมมีความรู้สึกเลยนะส่วนตัวเลยนะตอนนี้ เรนเจอร์ตัวนี้จบคลิปนี้เนี่ยจะไปหาของก่อนใส่อัพทำเก้าดาวเลยของแม่งต้องมีว่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมทุกคนในตอนนี้เนี่ยผมจะมาทำการดึงพลังขั้นสูงสุดของเรนเจอร์ตัวนี้ออกมาให้ได้นะครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้เนี่ยผมนะได้ทำการจัดเรนเจอร์เอาไว้ใน ไอ ดี เนี่ยนาริหมู่ห้าอีกแล้วนะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านริมูรุนะคือเกียร์เนี่ยค่อนข้างสุดเลยเนี่ย damage ของริมูรุเนี่ยผมมั่นใจเลยนะว่าธาตุไฟโดนทีเดียวเคี้ยวโปเต้แน่นอนแต่ว่าในเกมเกมนี้ผมเนี่ยได้ทำการเอาเรนเจอร์สายพลังใส่เข้าไปเอ้ยลืมใส่อีกช่องนะผมทุกคนไม่เป็นไรเก้าตัวมันก็น่าจะดึงพลังออกมาได้แบบโคตรเยอะแล้วนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเกมนี้เรนเจอร์ตัวนี้จะสามารถโชว์ผลงานออกมาได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนผมขอทำการเรียกโคนี่รถถังออกมาด้วยนะเพราะว่าเราเนี่ยต้องการตัวยืนนะไม่งั้นริมูรุมันเล่นงานเราตายแน่นอนนะผมทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าโอ้โห <laughs> ริมูรุโดนทีเดียวดิ้นเลย <laughs> เลยริมูรุ ริมูรุเฮ้ยเจอกระธาตุไฟนะเฮ้ย โอ้ ริมูรุผมแม่งโดนดิ้นโดนเละแบบ ยอมเลยอะว่าเรนเจอร์ตัวนี้แม่งแรงอะแบบเป็นเรนเจอร์ธาตุไฟที่ซัดธาตุน้ำแป๊บเดียวอะธาตุน้ำร่วงเลยนะผมทุกคนคือถ้าใครจะเล่นเรนเจอร์ตัวนี้นะผมมั่นแบบคือผมแนะนำเลยเอาเรนเจอร์สายพลังใส่เข้าไปอะ เอาไปเล่น bug ไอ้นี่ได้ด้วยนะเอาไปแบบตี guild raid guild war เออใช่นะผมทุกคนตี guild raid guild war แม่งโหดมากคือริมูรุแม่งโดนกดยับเลยทั้งๆที่แบบมันไม่ควรจะเจอเรนเจอร์ธาตุไฟกดซะด้วยซ้ำนะผมทุกคนอ่ะโอเคคือริมูรุเนี่ยใส่เกียร์ขนาดนี้เนี่ยมันน่าจะตบธาตุไฟแบบชิวๆแต่กลับเจอตัวนี้เล่นงานแบบยับเยินมากนะผมทุกคนแล้วดูมันขี้ดิ แม่งขี่โคตรแรงเรนเจอร์เก้าดาว max นะเว้ยโดนมันเล่นแทบล่วงนะผมทุกคนโอ้โหล่วงเลยแหละโดนแม่งสุดเรนเจอร์ตัวนี้ผมไม่รู้จะหาคำบรรยายอะไรมาให้มันอีกแล้วนะสำหรับทางด้านเรนเจอร์ตัวนี้ โคตรของโคตรดี แล้วในตอนนี้ผมขอทำการเช็คของอีกครั้งนะก็คือในทีมที่ผมเนี่ยได้ทำการ draft เอาไว้ก็คือผมเนี่ยทำการใส่เอมิเลียเกียร์สุดเอาไว้นะครับผมทุกคนก็คือผลของเกมนี้ผมรู้อยู่แล้วว่ามันชนะแน่นอนนะแต่ว่าเอมิเลียเนี่ยใครหลายคนก็คงจะรู้ดีนะว่ามันเนี่ยอึดขนาดไหนเวลาที่อยู่ใน พี วี พี นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการเอาไอเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยไปทดสอบการฆ่าธาตุน้ำเอ้ยฆ่าการฆ่าธาตุไม้นะผมทุกคนว่าเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยมันสามารถฆ่าธาตุไม้ได้ดีขนาดไหนนะเดี๋ยวเราต้องรอดูว่าเอมิเลียจะโดนเล่นงานยับหรือเปล่านะครับผมทุกคนโอเคโอ้โห ไปทางเวอร์ซะแล้วดิโอ้โห ตายเป็นหนอนแมลงอ่ะจ่าย skill มึงพลาดบ้างไหมเนี่ยคือมันจ่าย skill แบบแม่นมากอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะเกียร์แล้ววะ ไม่แต่มันแม่นจริงสุดอะเรนเจอร์ตัวนี้แม่งสุดปอกมากเลยนะครับผมทุกคนโอเค ผมโอ้แต่ว่าเราตายด้วย item แช่แข็งค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอดูต่อแล้วกันนะอ่ะว่าเรนเจอร์ตัวนี้มันจะสามารถโชว์ฟอร์มเทพออกมาได้ต่อหรือเปล่าโอ้โหตีก็คีเรนเจอร์แม่งก็แบบตีแรงจ่าย skill แม่นตีก็คีระยะ skill ก็ดีดูดิเอมิเลียโดนทีเดียวล้างแบบเหมือนล้างกระดานอ่ะโอ้โหกระดานกลับมาสดใสเลยมีเรนเจอร์ตัวนี้เรื่อง damage แทบจะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะเพราะธาตุไม้เนี่ยตัวที่คิดว่าแม่งเจ๋งแจ๋วที่สุดในเกมนะผมทุกคนตัวที่แบบยืนนานมากยังโดนชุดเดียวเคี้ยวโปเต้ เดี๋ยวผมเนี่ยในคลิปหน้าผมจะทำการรีวิวอีกตัวนะผมทุกคนของคอลโบนี้นะผมไม่รู้ bug เหมือนกันหรือเปล่านะผมทุกคนแต่ยอมรับเลยตอนนี้เนี่ยเรนเจอร์ตัวนี้ถ้าให้คะแนนเต็มสิบเนี่ยผมให้สิบห้าเลยแล้วกันแม่งสุดเกินอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้เนี่ยทางเพจ KORNSUS ของเราเนี่ยเปิดรับเติมเงินนะครับผมทุกคนไม่ว่าทางบ้านจะมีแพ็คไหนอยู่ในดีเนี่ยก็อย่าลืมทักแชทมาเติมเงินกับทางเพจ KORNSUS นะครับผมทุกคนแล้วสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะซื้อหรืออยากจะขายไอดีเนี่ยทางเพจของเราก็ให้บริการเหมือนกันนะผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ที่ top comment ละกันก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับผมทุกคน